สวัสดีค่ะ หมอวี Victory นะคะ วันนี้เราจะมา random คลิปกันในหัวข้อผู้คนยำเกรงสิ่งใดในตัวคุณนะคะ มาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ถ้าพลังงานตรงฟังต่อไม่ตรงเลื่อนผ่านได้นะคะ ถือว่าไม่ใช่สารของคุณฟังไว้เป็นการ guideline นะคะ สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีวางไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เพิ่งเข้ามาเจอหรือเพิ่งเข้ามาติดตามนะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการ support ด้วยนะคะ พลังงานแรกของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนะคะ พลังงานเจ็ดดาบ ว้าว เป็นพลังงานของคนที่เรียนรู้มากพอ เจ็บปวดมากพอ เห็นภาพมามากพอ แล้วก็ได้รับข้อมูลมามากพอ คุณเป็นคนที่ทำทุกสิ่งอย่างผ่านความอดทนอย่างหนักนะ จนคุณกล้าที่จะหลบหลีก โดยที่คุณไม่รู้สึกผิดเลยว่าถ้าครั้งนี้คุณไม่รับสาย หรือครั้งนี้คุณไม่ทำอะไรเนี่ย ตัวของคุณเองไม่ได้มีเจตนาร้าย แล้วคุณก็จะไม่ทำอะไรที่มันสูญเสียพลังตัวเองจนทำให้ผู้อื่นได้เข้ามาในเขตของคุณนะคะวิรู้สึกว่าคุณเรียนรู้ที่จะสร้างขอบเขตศักดิ์อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ผ่านพลังงานที่ถ่อมใจ ผ่านการเข้าใจจิตวิญญาณที่มากพอ มันจึงทำให้คุณเป็นคนที่ปกป้องตัวเองได้ และเจ็ดดาบเป็นพลังงานของคนที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะไม่ทำให้ผู้อื่นนะคะเขาได้รับการเดือดร้อนตามหลัง หรือคุณจะเป็นคนที่คิดเผื่อผู้อื่น ในเรื่องของการดำเนินชีวิตเนาะอย่างแบบเข้าของภายนอกอย่างเงี้ยอย่างถึงที่สุด นะคะเป็นคนที่กล้าที่จะเดินออกเพราะคุณ เข้าใจมากพอเจ็บปวดมากพอเนาะแล้วก็เห็นสิ่งต่างๆอย่างมากพอที่ไม่ใช่แบบเอะอะนิดนึงก็ออกแล้วหรือว่าไม่อดทนอะไรเลยไม่ใช่คุณจะเป็นคนที่อดทนใช้ความรักจนถึงที่สุดนะจนคุณเข้าใจแล้วว่าแล้วแหละว่าแบบสุดท้ายมันทำอะไรไม่ได้แต่ก่อนที่จะทำอะไรไม่ได้คุณก็ทำทุกสิ่งอย่างก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนถึงที่สุดเนาะและพลังงานที่สองเป็นพลังงานของ The The Strength คุณเก่งมากๆมีความเก่งตะโกนอยู่ในตัวของคุณคุณเป็นคนที่ควบคุมสิ่งต่างๆรอบตัวได้แม้กระทั่งควบคุมภายในของตัวเองเหมือนคุณให้ภายในของคุณกำหนดภายนอกของคุณเป็นคนที่เรียนรู้ในด้านด้านของจิตวิญญาณสูง รู้ด้านศิลป์ด้านปัญญารู้จัก บุญคุณรู้จัก อยุติธรรมชอบธรรมนะคะรู้สึกว่าเหมือนคุณถูกจัดเตรียมให้อยู่ในเรื่องของคนที่ชอบในเรื่องที่มันแบบดูแบบมีมนต์ขลังดูแบบมีพลังอำนาจภายในออกมาภายนอกเป็นคนที่ชอบในเรื่องของอาจจะเป็นแบบ พิชิตอะไรบางอย่างเป็นคนที่มีเป้าหมายแล้วก็เป็นผู้นำที่มีการวางหมากในชีวิตในระดับลึกซึ้งอะค่ะอืม คุณจะเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่อยู่ปลายแถวคุณจะชอบอยู่หัวแถวเพราะคุณชอบเรียนรู้แล้วก็ ชอบนำชีวิตตัวเองคุณนำตัวเองไม่ได้หมายถึงว่าคุณอยากนำผู้อื่นแต่คุณนำตัวเองคุณไม่อยากให้ตัวเองเป็นผู้ตามกับใครคุณอยากให้ชีวิตของคุณได้พบเจอสิ่งต่างๆรอบตัวเพิ่มเติมมากขึ้นนะเป็นคนที่พัฒนาตัวแบบไม่หยุดด้วยนะเติบโตทุกๆวันเติบโตทุกเวลานะไม่เป็นคนเดิมเสมอคุณสามารถที่จะเป็นใครก็ได้นะผู้คนมักจะตามคุณไม่ทันด้วยนะพลังงานแบบเนี้ยเดี๋ยววันนี้คุณอาจจะดูแบบนิ่งๆครึ้มๆแต่วันนึงคุณอาจจะดูแต่ไม่ผู้คนอาจจะมองเหมือนว่ามันเป็นไบโพล่าแต่คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามตามหลักเหตุผลแต่สิ่งต่างๆมันจะอยู่บนฐานแห่งความถ่อมใจทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณเลยจะไม่ได้ดูเป็นคนร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จะเป็นคนที่ ถ้าคุณเคลียร์พลังงานภายในได้ดี คุณก็จะแบบเปล่งออกมา แต่ถ้าเคลียร์ได้ไม่ไม่หรือว่ายังมีช่วงเวลาแห่งการทดสอบ คุณก็จะแบบนิ่งๆหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะ เป็นพลังงานที่มาตรฐานและก็สูงขึ้นเท่านั้น ไม่มีต่ำลงนะ ถ้าคุณมาเจอก็จะเจอคุณมาตรฐานกับสูงขึ้น วันนี้เขาก็จะรู้แหละว่าคุณอาจจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ซึ่งปกติคุณอารมณ์ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งจะไม่ค่อยเห็นคุณในรูปแบบของคนที่ทุกข์หรือว่ามีสีหน้าที่ทุกข์ คุณจะมีเหมือนมีอาภรณ์อยู่กับตัวเองนะ ดูสิ นะ เล่นกับสัตว์ เล่นกับผู้คนนะคะ หรือว่าเพราะคุณรู้ว่าทุกคนมีลู่ทางเป็นของตัวเอง พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนเก่ง แล้วก็รู้หลบรู้หลีกนะคะ รู้ปีกรู้หางแบบนี้ค่ะ อ่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ และ King of Swords แล้วเป็นคนที่ชัดเจนในตนคมในฝัก พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่รู้ว่าตัวเองมาเพื่ออะไร จะไปที่ไหนทำอะไรนะ มีลักษณะพิเศษในในด้านของการใช้ชีวิตที่มี passion แต่เป็น passion บนความชอบธรรมที่ไม่ใช่บน บนเอ่อ passion ของมนุษย์นะคะ ที่ฉันจะต้องรวยหรืออะไร แต่คุณจะเป็นคนที่ ต้องครองความสันติสุขไว้และอาจจะต้องยั่งมีมากขึ้น เติบโตมากขึ้น ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ใจเย็นๆกับตัวเอง ค่อยๆมีสติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่คุณต้องบอกตัวเองว่าใจเย็นเป็นพิเศษ เพราะมันมีสิ่งที่จะเข้ามาลบเราหรือเข้ามาทำให้คุณกลายเป็นคนใจร้อนได้ ในทุกๆวินาที เพราะโลกใบนี้เรายังต้องดำเนินชีวิตอยู่ และมันมีตัวแปรมามากนะ มันจึงทำให้คุณเป็นคนที่เข้าใจโลกใบนี้ เข้าใจโลกภายใน เข้าใจโลกภายนอกนะ เข้าใจทุกสรรพสิ่งและใช้ชีวิตได้อย่าง มีความเบาสบายอยู่ในตัวเอง อืมพลังงานของคุณเป็นแบบนี้ แล้วมาดูว่าแล้วผู้คนยำเกรงสิ่งใดในตัวของคุณกันนะคะ ผู้คนยำเกรงสิ่งใดในตัวของคุณกันให้พี่ไพ่มาเปิดนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอ พระบิดานะคะหรือว่าพระเยซูคริสต์ได้นำนะเราได้เปิดไพ่แล้วก็ดูว่าผู้คนนะคะเห็นออร่าอะไรเห็นสิ่งใดในตัวคุณทำไมผู้คนถึงมีความยำยำเกรงหรือเกรงกลัวนะในตัวของคุณ พลังงานแรกสี่ดาบ คุณเป็นคนที่ มีจุดที่ พักผ่อนกับตัวเองอ่ะสี่ดาบก็คือเป็นคนที่ไม่พูดถึงความทุกข์ของใครหรือพูดถึงแม้แต่กระทั่งความทุกข์ของตัวเอง เป็นคนที่สงบสุขแล้วก็นิ่งได้กับปัญหา แต่วีเชื่อว่าก่อนที่คุณจะนิ่งได้กับสิ่งต่างๆเราเนี่ยคุณอาจจะเคยเป็นคนที่ดิ้นดิ้นหรือว่าได้เอ่อกระเตื้องตัวเองตามตามกระแสโลกมาก่อน หรือตามกระแสสังคมหรือครอบครัวมาก่อน แต่ณปัจจุบันวีรู้สึกว่าคุณกลายเป็นคนที่เมื่อฟังความทุกข์ของคนแล้วคุณนิ่ง ผู้คนก็เลยรู้สึกว่าทำไมคุณถึงไม่ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรอะ่ะ แล้วคุณก็ยังยิ้ม แล้วคุณก็ยังมองในมุมที่ดีได้ ผู้คนรู้สึกว่าเขากระตุ้น กระตุ้นให้คุณกลายเป็นคนที่แบบเฮ้ยแบบนี้เหรอแบบนั้นเหรออะไรเงี้ยไม่ได้แล้วนะเป็นพลังของคนที่ได้ฟังความทุกข์ของคนมากแค่ไหนก็ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้อง ทุกข์ทมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเป็นคนที่วางใจอยู่เหนือเหนือเหตุการณ์นะพลังงานของคุณเป็นคนที่มีท่าทีในการฟังที่ดีมีท่าทีในการรับสารข้อมูลที่ดีนะเป็นแบบเหมือนนักจิตวิทยาที่แบบพูดคุยกับผู้คนแล้วก็เข้าใจเรื่องไม่ได้เว่นเวอร์หรือว่าไม่ได้ไม่สนใจเลยวางใจเป็นกลางมากๆนะคะผู้คนจึงยำเกรงและกลัวคุณเพราะว่า เขารู้ว่ากว่าที่คุณจะเป็นคุณในเวอร์ชันนี้แสดงว่าต้องถูกฝึกเหมือนเข้าไปอยู่ในค่ายหรือเข้าไปถูกฝึกชีวิตมีประสบการณ์ในชีวิตที่สูงมาก่อน นะคะและพลังงานที่สองนะคะผู้คนเกรงกลัวในเรื่องของการมีวินัยของคุณวินัยในที่นี้คือเขารู้สึกว่าคุณสามารถทำงานเดิมๆซ้ำๆได้อย่างมีความสุขเขารู้สึกว่าคุณมีพลังงานนะคะในการทำสิ่งต่างๆผ่านความมั่นคงบนตัวของคุณ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่งานนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เงินนั้นแต่มันขึ้นอยู่ที่พลังงานภายในของคุณที่ใช้เงินทุกบาทนะไปในรูปแบบที่มั่นคงที่ทำงานไปในรูปแบบของพลังงานที่มั่นคงที่เห็นคุณค่าทุกสิ่งในสิ่งที่คุณทำเห็นทุกคุณค่าในทุกสิ่งที่ผู้คนทำคุณเป็นคนที่ไม่ลดทอนคุณค่าตัวเองและไม่ลดทอนคุณค่าคนอื่นเพราะฉะนั้นพวกเขากลัวเหลือเกินที่จะพูดอะไรแล้วทำให้คุณแบบ เออรู้สึกว่าจะลดคุณค่าไหมเหมือนคุณสร้างมาตรฐานจิตวิญญาณของคุณจนทำให้ผู้คนรอบๆต้องยกมาตรฐานของตัวเองขึ้นด้วย นะคะ The Magician คุณเป็นคนเก่งเขารู้เลยว่าคุณเป็นคนที่มีเอ่อ จริงๆนะวิรู้สึกว่าเขาเหมือนรู้สึกว่าคุณเป็นคนมีมนต์ขลังเป็นคนที่เหมือนมีอำนาจในด้านของคำพูดหรืออำนาจในด้านของสายตาอารมณ์แบบว่าอาจจะเป็นแบบเฮ้ยคนนี้เป็น คนที่แบบลึกลับมีวิชาอาคมหรือเปล่าด้วยนะคะเพราะเขารู้สึกว่าคุณสามารถจัดแจงทุกอย่างได้ราวกับมีเวทมนต์อยู่ในตัวเอง นะ ความทุกข์ที่ทุกคนกระโตกกระตากคุณกลับเห็นมันเป็นเพียงแค่เรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วมันทำได้อย่างพลังงานกลางๆอะค่ะมันไม่ได้ดูแบบว้าวแต่ก็ไม่ได้ดู drop เป็นพลังงานที่ยังคงอยู่แล้วก็เหมือน ของแท้ก็คือของแท้อืมมีสิ่งต่างๆมาทดสอบคุณเขาก็ยังเห็นคุณที่ยังจะคงอยู่อยู่แบบนั้นนะคะผู้คนจึงรู้สึกว่าการที่จะต้องรักษาคุณเนี่ยเป็นอะไรที่พวกเขาจะต้องทำ เพราะเขาหันมาเมื่อไหร่คุณก็ยังเป็นคนที่มั่นคงอยู่แบบนั้นหรือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ยังเป็นคนที่มีใจเป็นกลางแล้วก็ยังมีใจเมตตาปราณีแล้วก็ถ่อมใจเป็นบุคคลที่ผู้คนอยากจะรักษาคุณไว้ไม่อยากเสียคุณไปเพราะกว่าจะหาคนที่มีพลังงานที่ควบคุมตนเองได้ขนาดคุณไม่ใช่เรื่องง่ายพวกเขาจะมีความยำเกรงแล้วก็เกรงใจคุณในด้านของการวางพลังงานการวางตัวของคุณมากๆนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยอย่าไปเผลอทำอะไรให้คุณไม่พอใจนะเพราะว่าถ้าคนแบบคุณได้โกรธใครหรืออะไรเนี่ยเขาเชื่อว่ายังไงก็จะต้องแบบ กล้าที่จะหายไปกล้าที่จะไม่จำเป็นที่จะต้องมีพวกเขาก็ได้มันจึงจำเป็นที่พวกเขาต้องดูแลตัวเองดีๆรักษาพลังงานตัวเองดีๆอย่าทำอะไรกับคุณแบบเลื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้กดดันแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้อิสระขนาดนั้นเป็นพลังงานแห่งความเป็นกลางซึ่งพลังงานเนี่ยจับต้องได้ยากมากนะคะเป็นคนที่แบบ ต้องต้องรักษาพลังงานตัวเองในปัจจุบันถึงจะมีคุณอยู่ได้คือพวกเขาต้องมีสติมากๆอ่ะอืมนะคะแบบนั้นเลยแล้วก็ Queen of Cups ค่ะ The High Princess โอ้คุณรูปร่างดูดีด้วยนะเป็นคนที่แต่งตัวดูดีนะคะใส่อะไรก็ขึ้นเป็นคนที่หยิบจับแมทต่างๆนะได้อย่างเหมือนมินิมอลอะเล็กน้อยแต่ว่า สวยงามอะ The High Princess แล้วเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะมีแววตาที่น่าหลงไหลหรือมีคำพูดน้ำเสียงของคุณน่าฟังนะมีพลังงานของความการฝึกเป็นเจ้าหญิงที่ทรงสง่าแล้วก็มีพิษร้ายด้วยนะไม่ใช่แค่แบบดูอ่อนโยนอ่อนเยาว์อย่างเดียวแต่ ในมุมหนึ่งเขาก็เห็นว่าคุณสามารถที่จะใครดีมาดีกลับใครไม่ดีมาคุณก็ไม่ได้ไม่ดีกลับนะแต่ว่าเมินไปเลยนะเป็นพลังงานแบบนั้น และใบสุดท้ายค่ะ Page of Pentacles ผู้คนยำเกรง The Devil อุ้ย เขารู้นะว่าคุณมีประสบการณ์ที่ร้ายมาก่อนเหมือนอารมณ์แบบอย่ามาแย่มามาแย่หนวดเสืออะไรประมาณนี้นะถ้าเขาแบบทำอะไรที่ผิดปกติหรืออะไรเงี้ยเขารู้เลยว่าคุณไม่คุณ ไม่เอาเขาไว้แน่หรือถ้าจะไม่ทำอะไรก็คือแบบพวกเขาจะกลายเป็นอากาศไปได้เลยนะเป็นพลังงานของคนที่ลึกลับข้างในผู้คนตามไม่ทันนะจิตวิญญาณของคุณนะมัน มันอยู่กับเบื้องบนนะคะมันไม่ได้ลงมาเล่นกับกระแสโลกหรือลงมาเล่นกับพลังงานของคนบนโลกคุณใช้ชีวิตได้อย่างมีสมาธิมีสติ มีญาณปัญญานะพวกเขาจึงรู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่เหมือน นักบวชอยู่บนโลกอะ <laughs> อารมณ์แบบนั้นร้ายก็ได้ดีก็ได้แต่เป็นร้ายที่ร้ายลึกที่สุดเลยก็คือ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นไม่แตะไม่ยุ่งมีเส้นทางเป็นของตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องพึ่ง หรือต้องไปอยู่ภายใต้อำนาจของคนที่ไม่น่ารัก เพราะคุณมีอำนาจเป็นของตนเองและคุณเป็นคนที่น่ารักได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีอำนาจหรืออะไรมาขู่คุณแต่ถ้ามาขู่ปุ๊บคุณหยุดคุณหายทันทีแต่ถ้าพวกเขายังเป็นคนปกติรับและให้อย่างปกติคุณก็ยังเป็นคนปกตินี่คือพลังอำนาจภายในที่ผู้คนยำเกรงในตัวของคุณนะคะ สาม สี่ ห้านะคะหกจงวางใจในความชอบธรรม พลังงานที่คุณมีกำลังนำคุณเข้าสู่เส้นทางที่สูงขึ้นไม่มีต่ำลง นะคะจงวางใจในความชอบธรรมและหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์จงจดจ่อไปที่พระสัญญา นะคะ แปดแปดแปดนะคะการขับเคลื่อนยกระดับความถี่จิตวิญญาณนะคุณกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆพลังงานของคุณกำลังส่งคุณและหนุนนำคุณนะคะผู้คนกำลัง ปรับพลังงานในตัวเอง เพราะว่าคุณก็ปรับพลังงานตัวเองเสมอเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนที่ปรับพลังงานตรงกับคุณกำลังจะได้มาเจอคุณค่ะ และขอข้อพระคัมภีร์ให้กับแรนดอมนี้นะคะ บอกว่ามัทธิวบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบหกบอกว่าฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้ แต่พระเจ้าทรงกระทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง คุณเป็นคนที่มีมวลพลังแบบนี้ เพราะคุณไม่ได้ให้ตัวเอง นำตัวเองในด้านฝ่ายจิตวิญญาณ คุณนำตัวเองในแค่ด้านร่างกายและจิตใจ แต่ด้านจิตวิญญาณเหมือนคุณยกให้เบื้องบนเป็นคนรักษาและเป็นคนดูแล คุณฝากฝังไว้กับคุณงามความดีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว พลังงานแบบนี้กำลังนำคุณเข้าสู่ความสำเร็จทุกสิ่ง ที่มนุษย์ไม่สามารถให้คุณได้ แต่คุณจะสามารถมีมันได้ผ่านพลังงานจากเบื้องบนที่อวยพรคุณ และคนที่เป็นมนุษย์เหมือนคุณน่ะ ที่เขา สร้างพลังงานเหมือนคุณเนี่ย ก็กำลังจะมาเจอกัน และคนที่เป็นเหมือนคุณเนี่ย ยังไงก็ส่งเสริมกันแน่นอน ไม่มีที่จะมาลดทอนบั่นทอน แล้วก็จะมาเป็นพลังงานดีๆให้แก่กันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณมี ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับแรนดอมในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์และทำให้ทุกคนได้เห็นภาพนะคะในฝ่ายจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะ ฝากทุกคนติดตามนะคะไลฟ์สดของวีเนาะวันจันทร์ถึงศุกร์ผ่าน TikTok นะคะ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และก็วีมีรับให้คำปรึกษาด้านชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณผ่านไพ่ยิปซีและผ่านศาสตร์ต่างๆ รวมไปถึงวีนะคะทำไพ่ Number of God นะคะสำหรับละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสามารถมาออเดอร์ได้นะคะกำลังจัดทำส่งวีทำเองนะคะโดยมือนะเป็นไพ่ ดี ไอ วาย นะคะ ก็สามารถมาสั่งออเดอร์ได้นะคะ สามารถที่จะนั่งรถแล้วอยากได้กำลังใจก็สับไพ่เปิดเพราะว่าขอบคุณพี่นุ่มนะคะ มาออเดอร์ไพ่และนำไปใช้อย่างเกิดผล ก่อนที่แกจะทำงานหรือจะอะไรแกก็สับไพ่ห้าใบนะคะ ดูว่าเบื้องบนคุยอะไรกับแกแล้วพลังงานแกก็ดีขึ้นนะคะ เหมือนใช้สิ่งที่ดีไปในทางที่ดี มันก็เกิดผลที่ดีค่ะ วันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ สวัสดีค่ะ